สวัสดีครับ
ถ่ายได้ครับถ่ายได้เลยครับ
นี่ครับเจ้าของเพิ่นให้จอดรถครับ
มาแล้วพ่อ
เอื้อเฟื้อสถานที่จอดรถ สวัสดี เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลครับ ตอนนี้ก็ มาถึงหน้างานแล้วครับ ไปหน่อยทั้งในรถครับ
เอาพ่อเอกคือแล้ววะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ฮะ
พ่ออภัย
พ่ออำไพ ครับจำซอยเดี๋ยวเดี๋ยวจด <laughs> เดี๋ยวไล่สดอยู่ครับว่าได้จด
สวัสดีค่ะ
เป็นรวมทำบุญกฐินนำ พ่ออำไพ
ผู้เพิ่นตัดสุดให้บอก คุณพ่ออำไพ จ้า
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลครับ
เนี่ยนะลูกสาวนะฮักนะฮัก
หกร้อยสิบเจ็ดคนดู
<laughs>
อ่ะเข้าไปทางในเข้าทางใด
นี่แหละครับ
เอาไปทางนี้ได้อยู่บ่
ใช่ครับ
ไปได้บ่ล่ะไปได้อยู่ไปได้เอายางต่อยางต่อแถวกัน
ทีมงานป่าช่วยพาม่วนนะครับรับประกันความม่วน
ครับ นี่ครับ ระบบแสงสีเสียง โอ้สุดยอดครับ อยากให้พี่น้องเลยมาสัมผัสครับ กำลังทดสอบระบบไฟครับ สุดยอดดีๆครับ เครื่องเสียงเบสกระหึ่ม อ่ะ พอกันใช้ คือนิ่งเนี่ย
น้องอลิสมาแล้ว
ตกอยู่เศร้าแล้ว โอ้ระบบเสียงสีเสียง สุดยอดครับ เมบี้ออกมาย่ำใดเปิดประตูห้องออกมาไม่เห็น บอก
รักมาก่อน
มื้อนี้อยู่ โรจนาครับ ตรงข้ามอาปาหมูกระทะ แยกอุทัยครับ
เอา ยายคือว่าอย่างนั้น
สุดยอดระบบเสียงระบบแสงครับ
แม่บีคือตื่นไป
สิบเอ็ดเจอกันปลวกแดงครับ
เอามันขึ้นยังไงกับเบิ่งเตี้ยตัดแกงนี่สิ
เอาคือยุ่งหลายเด้อ <laughs> ยุ่งกัด ยุ่งหลายอยู่เลยเด้อ พอกันใช้ยุ่งหลายเนาะ มันต้องเต้นเนี่ยเด้ให้มันบ่จอด <laughs> อยู่นิ่งบ่ได้เด้ยุ่งหลายแฮะ
ต้องเต้นไปนั่นบ่พ่อเอก
แม่น
ต้องเต้นไว้ยุ่งหลายครับมื้อนี้
แต่ว่าจังหน่อยคนมาหลายๆยุ่งกับ
ยุ่งกันจะสิกินผู้ใดเด้อ
บ่ฮู้สิกินผู้ใดล่ะ
อ่านี่ครับน้องมาเลยกับน้องอลิสครับผม
ไฟแสงสีติดแล้วเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้มาเด้อเด้อ
ระบบ พร้อมแล้วครับมื้อนี้ ระบบพร้อม ไฟแสงสี ว่าแม่นคอนเสิร์ต ระดับโลกครับ <laughs> ระบบแสงสีจอ สวัสดีเก้าร้อยสิบสี่คนดูครับ ปีนี้ระบบ แสงสีเสียงอลังการครับ ว่าในจ่าประมาณใกล้อยู่บ่สองต้องสอง ต้องสองขึ้นละ
สองสามศูนย์
วายสองสามศูนย์
ไปแล้วบอกกันใช่กับกับ
ก็นอนเนาะ
มือแรงสองร้อยกว่าโลครับสองร้อยสามสิบกิโลอยู่ใส่กับอำเภอบ้านค่ายเป็นบ่พอกันใช่อำเภอบ้านค่ายบ่
ใจไร ใจไร ไป เอาเมื่อกี้บอกทันบอก ใจไร
ลายลาย
ใจไร ใช่ ครับทางยางใช่ไหมครับ
เบิ่งระบบ เสียงนี่ครับ ระบบควบคุม นี่ครับ มือไฟครับ นี่ครับผู้เนรมิต ความงามด้านหน้าเวที พี่น้องกะอยู่ใกล้ๆกะ มาเด้อครับ อย่าลืมอย่าพลาด สิบ่มันสิบ่ปวดแขนบ่
เนี่ยเอาพอจากอันนี้สิไหน
โอ้ยบ่เอาแล้ว <laughs> ปวดแขนเลยแบบนี้
โอ้ยแต่อันเดียวกับปวดแขนอยู่เนาะ
บ่อันพอกันใช้เอาแบบเอาแบบสามเครื่องบ่
มันมีสี่เครื่อง
บ่ เอาแบบสี่เครื่องบ่
ซ้ายหันขวาตรงนะหลังมาเบิดเลย
ถ่ายทีเดียวสี่เครื่องบ่
ถ่ายให้ไปให้ไพ่เบิ่งถ่ายถ่ายเนี่ย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องเขามาเบิ่งเก้าร้อยยี่สิบเก้าคนดูสวัสดีพ่อชินแบด พ่อชินแบดเสือ มื้อนี้ สัญญาณดีครับ สัญญาณดี
เนี่ยเจ้าหน้าก็เช็คทราบเลย
ภาพเสียงชัดเจนครับครับขอบคุณครับที่แจ้ง ผลการรับชม
เพจบ่เพจ สุดท้ายจ้าเกิดเขาเศร้าเพจหรือเพจเนี่ย
พอเป็น YouTube เวลาเป็นเพลงขอยยามติดลิขสิทธิ์นะ
พวกเขา YouTube ถ่ายบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้เออเอ่อ เอ่อ Facebook เขาเด่นบ่ได้เลย
เพจมันบ่ติดเลย
มันหลอก
เพจมันบ่ติดลิขสิทธิ์เวลาถ่าย เวลาเขาเปิดเพลงปึ๊บจังซี่เขาก็ถ่ายธรรมดาแม่นบ่เป็นหยัง แต่ว่าถ่ายคลิปกับติดแต่ว่าบัตรไลฟ์มันคือบ่ค่อยติดนะ อะไร YouTube แล้วมันจะติด เบิ่งยุงยุงยุง
อุ้ย
<laughs> ยุงเด็กคือหลายเลย
พยาบาลยุ่งหลายเนี่ย
เอฟ ซี จาก เนี่ยนะครับสกลนคร ครับเต็มที่ครับพร้อมปกป้องอ๋อ เอฟ แสดงที่ไหนครับมันอยู่อยุธยาครับ
เอายากันยุ่งบอล
แยกอุทัยครับ
ยากันยุ่ง ยากันยุ่ง
โรจนะ
นี่บ่ยุ่งหลายเลย ไปซื้อนี่ไง เซเว่นอยู่ทางไหนนอก
มันเขาหอมเลย
เซเว่นนะ
ไปไหน
ไปซื้อยากันยุ่ง
โอ้ยบอกบอกเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยยุงกัดมือแล้วนี่
มือไหน เดี๋ยวต้องไปซื้อเลยบ่กลัวหลังเวทีมันสิหลายกว่านี้นี่ขนาดนา
จังหน่อยคนมาหลายๆมันมันบ่ฮู้สิกัดไผดอก
เป็นล่มเลยคนมาหลาย
บ่ไหวแล้ววะ พิจิตรชัดเจนจ้าคุณแสงอรุณ กำลังใจ เอฟ ซี เกาหลี ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ